ดังคักใช่ไหมช่วงนี้เนี่ย
ขึ้นอย่างขึ้นยาหมอขอเพิ่นมาให้มา
โอ้เป็นลม
แม่เป็นยัง
ยิน
วิน
แม่เป็นวินสวัสดีจ้า
สวัสดีครับแม่ครับ
ไปเต้นก็เต้นน้ำมูบ่ได้อยู่หมู่บ้านเสียดายคือหยังนี่
ไปเต้นหน้าห้านจนเป็นลมหมด
ข้าตะวิน
ข้าจะวิน
เลยนี่ ไปเฮ็ดอีหยังไปทำบุญมาบ่แม่
ไอ้อัน ถ้าบุญมาน้ำเพิ่นน้องหันเพิ่นกำลังสิ รอพาใหญ่เพิ่นกำลังสิเตรียมท่าสิรอแล้ว
อืม
ที่แรกถามเพิ่นว่าสิรอ3
กระบุญใหญ่
โมงแลงฟาดกระทั่งนี่4 โมงเช้าว่าซั่น
อืม
พอโซฟาซ้อนมอเตอร์ไซค์ไปสิ
ผสมภาบิดเปล่าพ่อ
แม่น
ป้าบิดสิบ่
ถ้าผิด120
120
แม่เลยสิเป็นลม
เอา100ออกแค่20
ความดัน150 ยังไง
เออ เจ้พ่อวะ
เวลาความดัน 150ประกาศวัดน้ำมูอย่างหมอส่งมา100
ไปทำบุญมาพี่น้อง
500เลยประกาศแล้วยังนี่
อืมพักผ่อนในเรื่องแม่
มันเคยขึ้น500ไหม
เออ
ก็ข่อยสิบ่กล้าไหมข่อยย่าน
ครับ
ย่านอยู่
ไปแน่บ่
ดีขึ้นยังแม่
วางเลย
ไม่เห็นดมยาดมมานะ
พร้อมแล้ว
พร้อมแล้วบ่
เออดมยาอยู่เนาะ
ดมยาไหนดมดมดมให้ดูหน่อยด้วยแม่
โอ้เป็นลมไหมตา
เพิ่นว่ายาดมสองอันขอน้ำหมอมา
โอ้
ย่างหลายวิ่งขาตาดิดๆเนาะ
มันสิบ่แตกสามตัวอีกบ่แม่คือสิเป็นลมไหมตาถึงงวดนี้
ก็แตกจังไดมันว่าสิมันสิแตกอยู่สามตัวมันว่าเขาแน่นอนแล้วเราก็บอกว่ามันขึ้นบ้านมันขึ้นเราก็มาอยู่แล้ว
โอ้มาอีกแล้ว
ผมเมื่อคืนมาบอกแล้ว
แม่นมันขึ้นเราก็ว่าเขาแน่นอนสามตัวแตกแท้ๆแล้วว่า
ฝันน่ะนะ
นั่นยินข่าวว่าลูกเราสิมาแล้วก็
เราฝันไว้ยังไงไป
โอ้ย อันยังงอขึ้นเนาะปันวางได้เนาะขึ้นเนี่ย เรื่องผมมีคนสับ
อืม
คุณ
นี่ยังของ
ยัง 336เหมือนเดิม
แม่นพระเจ้าสู้ต่อฟ้าอยู่เขาเป็นยังของเขาไปเรื่อง
เมื่อคืนฝันอยู่ใช่ไหมครับเนี่ย
ฝันอยู่
ฝันว่า
ก็คือมาเหมือนเดิม
ฝันยังพ่อใหญ่นี่
อืม
มันว่าเรามามันกอดข้อกันมากคือเก่า
ท่านบอกอย่างนี้เลยเหรอครับแม่
สามตัว
กอดคอกันมา
แม่นกอดข้อกันมากคือเก่ามันบ่หนีดอกเรา เราก็ถือคือกันเนาะ
อืม
เราว่าเราก็ถือคือกันเราว่าเราซื้อได้คือกัน
อืม
เราว่าเราได้คือกัน
ผีพ่อใหญ่เนี่ยถึกเลข
แม่นเราว่าเราถืออยู่เยอะเลยเรา
ในความฝันเพิ่นซื้อตัวใดแม่ได้จ้ะ
ซื้อ36
ก็คือ36
แม่นเราซื้อ36ปีเราก็ซื้อ36
ตัวเก้านี่ล่ะ
บ่หนีไปไสแม่นบ่ตัวนี้
บ่พอนี้
แต่ว่ามีตัวอื่นแม่นบ่
บ่พอมี ตัวอื่นก็บ่มี
นั่นล่ะแม่
มีแต่ตัวเก่า
อืม
คันจะได้ตัวคันรอเบิ่งว่าวันที่15นี่ล่ะเท่านั้นล่ะว่ามันสิมาตรงกันกับตัวนี้บ่
ครับ
คันมาตรงกันกับเลขของตนก็คือว่าโอเคเลยนะ
อืม ครับผม
ทุ่มไปเลย
อืม
ให้มันมาตรงกัน
โอ
เพิ่นก็สิถือคือกัน
้
แม่น
ครับ
อันนี้คือฝันเนาะ
ไปที่หันวัดเทศพิทักษ์พระเจ้าก็ถามโขกโขกอยู่ผู้ใดก็ถามโขกโขก เอาคือแม่กายได้เลยวะ
อืม
อ่า
เออปั้นกุกี้เขาเจ้าทักอ่ะ
ครับ
แม่นแม่กายพ่อนี่แม่นจังเนาะแม่กายคนเดียวมาเนาะ
แม่กายคนเดิม
แม่ไก่คนเดิมติ
อ
แล้วไอ้วันที่ 10นี่มื้ออื่นนี่แม่ก็นัดคือเก่าแม่นบ่
ืม
นั่นคือเก่าพอใหญ่เราสิปล่อยออกมืออื่น
บ่เปลี่ยนแปลง
ฮะ
เมื่อเรามาแรกเราสิคำนวณไว้เจ้าก่อน
อ๋อของพระสูนบ่
แม่นของโกโสสิปล่อยให้มืออื่น
เป็นชุดวงกลม
แม่น คนที่วงกลมให้
แม่อัน ขันน้ำมนต์หลานนี่เพิ่นส่งมาไปกลับ
ไปหลวงเพิ่นโทรมาบอกแล้วว่าส่งวันที่ยังวันที่15ยังมาแรง
15ตอนเย็น
มีส่งมากก้อนมือเลยออกมือหนึ่ง
ขันน้ำมนต์ใช่ไหมครับแม่
แม่น โทรมาบอกแล้ว
บ่เคยหลุดเลยเนาะ
บอก FC เนี่ยว่าบ่ต้องมาโทรมาถามดอกตอนนี้วันที่15พูนวันที่เด้อ
วันที่ 15
วันที่15
รอวันที่15มือเดียวเท่านั้นคือจบคือโค้งสุดท้าย
แม่โทรมาก็สิบอกวันที่ 15 คือเก่า
โค้งสุดท้ายคือวันที่ 15
ตอนนี้ คือมีตัวเดียวเนาะ
ก็มีตัวเดียวก็มี
แม่น
3663
36 เลข 3ตัวกับ 336คือเก่าล่ะแล้วถ้าผู้ใดสิซื้อก็ซื้อลงนะครับเด้อเลขมันมีเขียนได้ไปได้ทุกอย่างทุกแนว
นี่ตัวเดียวเรียกว่าเปลี่ยน
336กับหัวก็
ครับ
เราก็ว่าบ่เขียนสู่เจ้าของเราก็ว่าเรียกบ่ได้เขียน
339
ก็คือวันนี้แจ้งข่าวคือว่าวันพรุ่งนี้พ่อโสจะปล่อยชุดวงกลม
ใช่
ส่วนเลขขันน้ำมนต์คือวันที่15นะแม่เนาะ
แม่น
คือวันนี้แม่แจ้งข่าว
วันที่15 คือโค้งสุดท้าย
สิค่อยออกค่อยเพิ่นซื้อท่านเนี้ย
โค้งสุดท้าย
แม่นด้วยเนาะพ่อเนาะ
ครับ
กระสันเพิ่นกับจ่อได้กันแล่นหาว่าท่านย่านเบิดก่อนเนาะแม่เนาะ
กาว่าเพิ่นกาว่าเขาจะชอกให้คุบไว้ก่อนเลยครับ
กูไปก่อน
คือ
พ่อ
ไปก้อนเลยสิ
อันสั้นมันสิบ่ได้
ก็คือว่ายัง confirm คือตัวเดิม 336เหมือนเดิมเนาะคุณแม่เนาะ
แม่น แม่น
อันนี้ก็คือ เลขจาก ยายก่ายหรือแม่ยายก่ายนะครับเด้อ
จนเป็นลมเนาะ
นี่นึกว่าคนย่างไปทางไหนก็ต่ำ
ทำบุญมาวิน
มื้อนี้พ่อโส
แต่คนถามแนวอะไรก็ต่ำ
คนดัง
กับ พ่อโสพาไปทำบุญ
เอาไปมาย่างเบื้องหน้าเอาแม่งเจ้าพ่อนี่พะนะย่าน
เมื่อ
เออ
กระไดแล้ว
ว่าจะเป็นยายไก่
เจ้
แม่นนั่นน่ะย้ายกายคนเดิมเราเนาะ
พ่อยายโสกับสิลงคือกันมื้อนี้
เอามาจะใส่
เขาถามหลาย
อืม
เด็กพะนะ
ทีพ่อ
ถามหลาย
เอา
เออ
แล้วย่างจนวิ่น
มาจะใส่
ครับ
เจ้าถามน่ะ
ย่างจนวินว่าซั่น
เอามาจะใส่เ
ครับ
อืม
อามาจากหม่องไหน
เออ
ทราบพี่บ้าบ่ได้ดอกค่ะแต่เนาะพี่บ้ามันเป็นบ้านนอนถึงได้ว่าเขาจะหัวขวัญ
เออ
เจ้าได้หัวควัน
แสดง
เจ้าหัว
จำ
ว่าย่างไปวัดในวัดนี่ก็เจ้าถามเบิดโขกเลยตัวนี้
ขวัญอยู่หั่นอยู่วัด แม่น
อ้าโธ่
อันทุกเจ้านางเอามาจะใส่ละล่ะเรียกตรงนี้โอ้เรียกพี่บ้าหรอกแม่ตาพี่บ้าไว้ดอกมันนอนเป็นบ้าไหลเป็นว่าฝันเป็นสลัดเลย
คนดัง
พอเรามาจากทางอื่นตัวบ่ซั่นน่ะ
อืม
มันจะได้ฝันเราเนี่ย
ฝันล้วนๆนะแม่เนาะ
ฝันจังไรมาฝันกระดอกกระเดียแต่หัวก้อนกับเขาสามตัวตรงว่านี่หอดฟังหันนะท่านหอด37อัน377เขาตัวตรง ไปนอนเฮ็ดจังไรที่ฝันคักฝันแน่แท้ท่าน
เขาต้องตรงคักด้วยเนาะ
พระเจ้าว่าผู้เฒ่าก็เจ้าถามด้วย ยายนึงมาขอเบอร์โทรแนวท่านโอ้ยเบอร์โทรข่อยไปดอกยายข่อยผู้จักเบอร์เจ้าของซั่น บอกเขาเจ้าไปโอ้หูจักดี
อืม
บอกกระบอกตัวเก่าคือ336 339
แม่นตัวเก่า
แต่ไอ้ที่ว่า ผีพ่อใหญ่มาแล้วบอกว่าพ่อใหญ่ถูกเลขกันนะ
แม่นแล้วเขาว่าเราถือ
ถึกตัวไหนเนี่ย
36 ว่าซั่นแล้วว่าเราได้50 บาท
ผีน่ะมาบอกว่าถือ 36
แม่นเราถือ36แม่น
ถูก 36ได้50 บาท
แม่นได้50 บาท
เอา
ว้าว
ละ50อ่ะ
สิมาบ่หาซิคือจังใด
แล้ว ได้ 50 บาทเพื่อเถ่าท่าน
อืม โอ
มามือใดล่ะ
มา
้
แม่
บอกแม่ว่าเราได้50 บาทได้เงินเรียกเนี่ยซื้อเงินเรียกซื้อเรียก50 บาท
อืมซื้อ36
นั่นแหละ
50 บาท
แม่นเราบอกเมื่อคืนว่าเนี่ย
โอ
อ๋อเมื่อคืน้โอ
แม่น้
เอาตัวนี้ยังไม่ได้เลยดิ
เมื่อ คืนเราก็มาย้ำให้ตัวเก่านั่นแหละ
อืม
36ตัวเก่าแล้วว่ามันบ่หนีดอก
ตัวใด 36 ตัวเก่าแล้วว่ะ
ครับ แต่ว่าได้ 50 บาท
แล้วว่าเขาแน่นอนแม่น
ถูก36 50 บาท
แม่น
อืม
แล้วเราถูก36 50 บาท
ครับต้องตามเรื่อยๆนะ FC นะเพราะว่ามันจะพลาดช็อตเนาะ
แม่น
เพราะว่าเพิ่นแต่ว่ายืนพื้นนี่ก็คือ36กับฝันที่แรกฝันว่าไปเฮียนผู้ใหญ่บ้านเนาะ
เป็นความฝัน
แม่น
บ้านเด็กกี้เพิ่นเท่าใดก็แม่มื้อนั้น
ประเมิน
อันที่อันนี้พยาบาล19บ่
19
19กับ20
ก็ 20
19กับ20บ่
หลังหนึ่ง19หลังหนึ่ง20
ค่ะอันนี้คือรวบรวมความฝันแต่ว่าสิฟันธง
นั่น ฟันช่วงกันคือมือสุดท้ายคือวันที่15กับ14
คือล่อขันน้ำมนต์แม่นบ่จ้า
13กับวันที่
ค่ะ
แล้วกับ
10มือสุดท้ายคือวันที่15มือโค้งสุดท้าย
แต่ว่าเมื่อนี้เขาจะกับโซกัน
อืม
เรื่อง ได้มากกับมันตรงกันเป๊ะเลย
อืม
ไม่ตรงกันทั้งสองทั้งบนทั้งสอง
เอาพ่อนั่งด้วยกันได้ไหมครับพ่อ
นั่งนำกันจังซี่ได้ฟังอืม
เออพ่อเล่าให้ฟังนะครับ
พอไปวัดเมื่อนี้เนาะ
เออ
อืม
เอา
พอไปรับวัดหัวกะมาเมื่อนี้ไปทำบุญหัวกะมาเนาะเพิ่นรอพระประธานเนาะ
อืม อืม
ครับ
อืม
พอไปได้ยินเพิ่นเว้าว่าอันพอลองถามลอตเตอรี่ลองเบิ่งว่า
อืม
เลขตัวใดมาจ้ะเพิ่นว่าเลขอัน
อืม อืม
ไปบ้าน
36แล้วก็ พระครู่ วัดนั่น พระครู่วัดที่เพิ่นไปนั่น
อืม
อายุ93
นั่นคือวันนี้ตัวนี้แล้วแม่
ไปมามามา
ครับ
อืม
แต่ตัวเราว่าผู้ละป่วยผู้ละไปแล้วยังว่ามาเลย
แล้วก็พระ อาจารย์
ผู้บอกมาบอกว่าเอามา
ผู้ติดไอ้ผู้อันนั้นไอ้วัดอันนั่นน่ะวัดที่ไปมามื้อนี้อายุเพิ่นก็ยังหนุ่มๆที่อายุเพิ่นหัวก็36ปี
อืม โอ
เพิ่นเป็น้เจ้าอาวาสวัด
แม่น
เอาง่ายๆว่ามันเข้าล็อก
หมอที่ไปมาวันนี้
แม่นครับ
ของพ่อโสแม่กายเลย 3639
แม่นครับได้ยินเพิ่นเว้าจังซั่นเพิ่นได้ยินเพิ่นเว้าจังซั่น
อันนี้ก็เจ้าบอกกันแต่ข่อยบ่ได้ยินนี่แต่ข่อยยังโส
แต่ก็ใครอยู่ดอก
ข้าจะหาอย่างกินอยู่เลยบ่ได้ยิน
อันพอโซไปก็ไปพ่อไอ้เชียงโศกก็ได้มาอยู่
อืม
ก็ได้เชียงโศกมาอยู่ไปวัดนะไปหาก็พอดีไปบังเอิญ
อืม
ได้936มา
โอ้ย
ลอตเตอรี่
936
แม่น
ได้ลอตเตอรี่มาแล้วเนาะค่ะ
ลอตเตอรี่มา2ใบ 936
ยังดีได้ยังเหลือเนาะ
แม่น 2ใบถึง3ใบ
แต่ว่าพระ อาจารย์เพิ่
อืม
พอตัวกันมันก็อยู่
นอายุ 36ปี
เออ3ใบ3ใบ
เออมัน
อืม
บ่เป็น2 ใบ
คือเขาลง 3636 คือ
3 ใบ
ครับ
งวดที่แล้ว9494
แม่นครับ
ไปทางไหนเนาะเจ้าสาวกับเจ้าบ่าว
ไอ้
ไปทางไหนคะ
ครับ
อืม
เออสิไปเยอะสิไปเยอะ
บ่ฝันบ่
ใช่จะแม่นางมันไปแล้ว
จ้าแล้ว
อืม
เออเลขหกก็คือกลับหัวก็คือเป็นเลขเก้าท่านล่ะ
เรามาได้เฒ่าเลย
อืม
พระอาจารย์กับน้องๆอยู่วัดที่ไปมาน่ะก็เจ้าหาซื้อเลขตัวนี้เต็มเลย
ตัวไหนแม่
36นี่ล่ะ
มันเต็มบ่
ก็เจ้าหาเต็มแล้วครับ
ปีนหัวตัว 39
แต่ว่ากันก็ว่าก็แต่สิ ก็คือว่ามีโศกอยู่จังได้ไปพ่อ ก็เลข936ได้
936
แม่น
กอดข้อกันมากคือเรา
ได้มา 3ใบ
อืม อ
อืม
รับรองว่าบ่เปลี่ยนื
ม
หาทั่ววัดนี่ตัวนี้เลยใช่ไหมครับนี่
แม่น
ได้สามใบ
โอ้
หาออกวัดได้ตีพ่อตัวนี้
เดี๋ยวคนบ่เอามีอยู่ส่ำนั้นล่ะ
อ
ทางนั้นมีแต่
อืม
ืม
63
ยายถึงไปไปจี้แยกหน้าขึ้นเอ้า
อืม
แม่กายพอพะนะ
เออ
แม่นสนดอกว่า ปฏิแยกหน้าขึ้นว่าสิถามเรื่องเรียกไปทางใดอยู่แล้วล่ะท่านย่างนี่นะเนาะ
ถ้าก็มันยังยืนอยู่มุมใดถ้าเจ้าก็ย่างมาก
มันว่าเดี๋ยวเห็นเนาะ
ถามทะเล
ก็คือ 36ตัวเดิม
แต่ที่ว่า
แม่นบอกมันว่า
ฟันทุ่งตัวเก่าพ่อยกให้เรา
นี่ละฟันทุ่งตัวนี้ละ 36
ฟันทุ่งตัวเก่าอ่ะยกขึ้นทุ่งสูงเลยพ่อ
ลองขึ้นสูง
นี่ละ
บ่เห็นเลย
เวลาเลขเขาไม่ไกลไอ้ที่ตัวนี้แหละ
ยกขึ้นหน่อยพ่อมองไม่เห็นโอ้
นี่ตัวนี้กับตัวนี้ตัวนี้นะครับนี่ตัวนี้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 แหละ
รออีกวันที่15เขามันมาตัวเดียวกันก็คือฟันธงเลย
19 20 นี่คือตัวร่อง
ก็คือคุณพ่อมาบอกว่าพ่อถูกเลข36 50 บาท
แม่น แม่น
ก็เลยมีที่มาคือ50ด้วยนะครับกันพลาดนะพ่อเนาะ
เพิ่นถือแก๊กบาทก็
50
ซื้อเลข36
แม่นถือ36 50 บาทก็ใส่
อันนี้ฝันเนาะ
อืม
มาบอกเมื่อคืนว่าถือ 36ออกหาไม่ได้เลยเพราะฉันหอดมือออกก็แล้วก็เลยเสียงทับเล่า
อืม
ครับ
อืม
เจ้ายังมาเสียงเด้อเสียงตัวมาท่านหอดมือออกเนาะท่านเนาะ
อืม
อืม
เจ้าเชื่อว่าเจ้าถือเลขจังไดท่านเนาะ
บ่คันมือเลขออกไม่เถียง
แม่น ว่าให้เล่าอยู่
เถียงผี
เจ้าคือเจ้าสิมาหาว่าเรียกออกมือนี้แท้ว่าซั่นเถียง
เออ
อืม
กัน
เถียงกับผี
เถียงกับผี
แม่ก็ไปทำบุญให้เพิ่นมา
จะเป็นคนก็เถียงกับแม่ดีๆเด้อ
โอ้36
แม่น
แกว่าแกถูก36 ถูกเท่าไหร่แม่
แม่น ถือ50 บาท
50 บาท นี่เด้อเป็นปริศนาเลยเนาะ อืมก็เป็นแนวทางเนาะแม่เนาะ
50 บาท
แต่เมื่อเอื้อนกับสีร่องร่องมันไอ้
แม่น แล้วดีใจจ้ะ
บวกลบคูณหารเลขเบิ่งกัน
แล้วดีใจติ
แม่นเราถือเราดีใจรถไปไง
มันสิ กับเลขมีกายมัน
อืม
อืม
งวดบางนึงก็ว่าเราถือเด้เนาะ
จะเข้า
แม่นพอต้องหันกับว่าเราถือ
ตัวใดแน่
เออ
แต่ดีเมื่อตาว่าขึ้นเนี่ยอยากนอน
โอ้จ้ะเอา
อยากนอนบอกว่า
ง่วงนอน
โอ
เอาสำหรับฝันพ่อนะ
้
เมื่อต้องหันเราก็ว่าเราถือวันนี้เราก็ว่า
คะ แม่ยกให้
เอา
เราถือ
จักบาทเนี่ย
ยกให้ดูได้แม่
วันนี้เราก็ว่าเราถืออีกเด้
อืม
อืม
เออถือก็ถือรถก็เลยพ่อจะได้ซื้อกินได้ว่าเราไม่เถอะ
อืม ในความฝัน
แม่น ก็เรื่องหูเมียสั่งเพื่อนปวดแอวแห้งว่าได้เต้นน้ำเขากับปวดแอวยังวะ
ครับ
ว่าบ่ได้ปวดในร่ำน้ำเขาจักมีที่ดนตรีถึงจริงใจก็ยังเต้นเต้นบ่ได้เจ็บขาปวดแอว
อืม ครับเป็นแนวทางนะแม่เนาะเป็นความฝันนะครับ
อ่ะ โค้งสุดท้ายคือวันที่15
วันที่15
ประมาณซ้ำนี่ล่ะ
พิมพ์มาล่อไว้เด้อค่ะ
ซ้ำนี่ล่ะคือว่า
เช้ากว่านี้
เช้าก็นี่
ครับผม
เพราะเขาส่งมากันประมาณเที่ยงคืน